ชลบุรีมีอะไรดีคะทีละคนเลยค่ะ
แม่ ดังที่สุดในประเทศ
ช็อกโกแลตค่ะจับไม่ได้สักคนหนึ่งเลยไม่มีดินแดนนี้ไม่มีค่ะคนต่อไปค่ะมีอะไรดีคะ
ปิงปองโชว์ค่ะ
ปิงปองโชว์นะคะพูดไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
ตีกลองครับ
มีไม้ตีกลองนะคะรวยคุยตีกลองค่ะเราจะพามาดูหนุ่มหล่อค่ะโอ้โห เป็นกองประกวดชายงามค่ะไม่ใช่กองทิฟฟานี่นะคะอีนี่ก็เชียร์กูจังเลยเนี่ย
แม่ไม่ลื่นหรอกอย่างแม่ไม่ลื่น
นั่งเรียงแถวแล้วค่ะนั่งอยู่มันอยู่บาร์โฮสเลยค่ะกูบอกให้มาโชว์ตัวลงน้ำไปหมดเลยคืออะไรอ่ะ นี่คือเวทีอะไรตอบค่ะ
One man one woman on the beach
กลางคืนเป็นผู้หญิงกลางวันเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่หมายถึงว่าประกวดเวทีเดียวมีสองชีวิต
ไม่ผิดด้าน
เอาไม่ผิดด้านโง่
โง่ไง
อีโง่
ผู้ชายแต่งเป็นผู้ชายก็หล่อเป็นผู้หญิงก็สวย
เขามีการเก็บตัวด้วยนะคะให้มาเล่นน้ำกันค่ะเล่นไปเล่นมาค่ะมากันแค่10คนค่ะประกวดกัน18คนนะคะไม่มาทำไมคะไม่ตัดคะแนนใช่ไหม
ไม่ตัดคะแนนครับแต่ว่าความรู้สึกไม่ดี เรารู้สึกไม่ดีเอง
ไม่ตัดคะแนนแต่ไม่รู้สึกดี
ใช่
น้องๆละกันนะคะจะไม่เรียกว่าหนุ่มๆหรือสาวๆนะคะ
เอ้ยแล้วผัวต้องหึงไม่ได้แต่ละคนหน้าตาดีทั้งนั้น
อ่ะมึงซูมไปเลยใกล้ๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบคำถามชลบุรีมีอะไรดีคะทีละคนเลยค่ะ
แม่ ดังที่สุดในประเทศ
ช็อกโกแลตค่ะจับไม่ได้สักคนหนึ่งเลยไม่มีดินแดนนี้ไม่มีค่ะ
ปิงปองโชว์ค่ะ
ปิงปองโชว์นะคะพูดไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
มีตีกลองครับ
มีไม้ตีกลองนะคะรวยคุยตีกลองค่ะ
เมืองแห่งนางโชว์ครับ
เมืองแห่งนางโชว์นะคะบ่อยๆคิ้วๆค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดชาวต่างชาติให้เกิดรายได้กับประเทศของเราครับผม
อันนี้นี่นางงามเดินสายมากมึง
ข้าวหลามครับข้าวหลามหนองมน
ข้าวหลามน้องมนตอนนี้แม่ๆเราใจแตก
เหมือนเพื่อนบอกเลยครับน่าจะเป็น ครับ
มันเป็นเรื่องจริงนะตั้งแต่ขับมาเนี่ยกูไม่เคยเห็นคนหนึ่ง <laughs> ขับผ่านมาไม่มีเลยจริงๆ
ในสระเนี่ยอยู่ในสระ
<laughs> ในสระคือยิ่งกว่า
นะครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ตอบ
รัชกาลที่ 5 นะครับ เมื่อประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของภาษีที่สร้างถนนนะครับ ก็นำมาจากภาษีที่เป็นรายได้ ครับ อยากจะเรื่องนี้เนาะ
ให้ไปเดินไหมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครถามว่า how much นี่กูจะดีใจมากเลย เพราะอะไรดูว่าสวยแล้วก็มีค่าตัวค่ะ <laughs> สองคนนี้เนี่ยมานั่งทำอะไรลูก
เป็น costume ค่ะ วันนี้มาส่ง
เดี๋ยวกูคิดว่าแต่งหน้ารอพรุ่งนี้ออนพอดี
บ้านนางโชว์ค่ะไปโชว์มา
อ๋อไปโชว์มา
ที่พัทยากลางค่ะ แม่ไปโชว์กับหนูมาไหม
ก็ไปด้วยกันอันนี้คือ feel แบบว่าแต่งหน้านอนตื่นมาแล้วสวยเลย
คนนี้เป็นคนมงปีที่แล้วแม่
ว้ายคนมงปีที่แล้วดูความสวย
รอบผู้หญิงค่ะแม่
หน้าคือธรรมชาติแบบว่าหน้าแบบใสจริงนะคะ
ใช่แม่ให้มา
เงาเป็นกระจกเลยแม่ให้มาทุกสิ่งอย่าง
แม่ให้มา 5,000ที่เหลือออกเองค่ะแม่
ไม่ต้องตัดนะคะฆ่าตัวเองก่อนค่ะ
<laughs>
ความรู้สึกตอนมงปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างลูก
โอ้โหแม่ปกติหนูก็จะอยู่กับเวทีกับชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่พอเรามาได้เจอกับ
หมายถึงว่าแต่งหญิง
ใช่ครับหนูก็วันแมนอยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่าส่วนมากจะเป็นชุดไทยจะเป็นเดินชุดแต่พอเรามาเจอชุดราตรีมันก็เข้าทางเลยแล้วเราชอบแล้วก็คือแบบ
ค่ะ อันนี้ไงชุดลาตรีกูชุดลาตาย
แต่ว่ากว่าจะได้ก็ไม่ได้ง่ายนะแม่หนูมา2 ปีนะเพราะปีแรกเราก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ เหรอ เพราะไม่ได้มาเก็บตัวกับอีนี่ใช่ไหม
มา
<laughs> feel เหมือนกับว่าเราอยู่บาร์โฮสกันเลยนะคะเนี่ยใจแตกกันหมดเลยนะคะแต่ละคนนี่คือหน้าตาแบบรูปร่างดูดีดูหล่อสูง180 นะคะ
ฉันถามคนประกวดได้ไหม
ว่า
ถ้า MadMPam ขาย1,500มีใครซื้อบ้าง ขายไม่ออกนะจ๊ะ
ก็เขาบอกไงว่าแพงไปเมื่อตะกี้มีคนถามกูว่า how much แล้วบอก not for sale จ้า <laughs> ใครเบอร์ตองคะลูก
สาว mermaid
แอเรียลเมืองไทยตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยจะตรงนะคะพอลงน้ำแล้วกลายร่างนะคะ ไม่ได้หนีบนะคะอันนี้คือผมจริงค่ะถ้าพรุ่งนี้ตกรอบใครจะด่ากรรมการบ้างให้เปิดได้ด่าตั้งแต่ตอนนี้เลย เริ่มค่ะ ไม่มีใครกล้าด่าเลยนะสู้ MadMPam ก็ไม่ได้นะกูด่าหมดนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยพวกเราไม่ตกรอบไง10 คนพอดีไง
อ๋อเขารอบ10 คนมาดี
ก็เลยด่าไม่ได้
top 10ยิ่งกว่ามิสแกรนด์ตรงนี้มงหมดค่ะตรงนี้คือเข้ารอบ top 10แล้วอีก8คนที่เหลือเตรียมตกรอบกับมึงนะคะทุกคนคะทุกคนคิดว่ามีความลื่นล้มทางเพศได้ไหมคะระหว่างผมยาวกับหัวโปก
สามารถลื่นล้มได้ทุกคน
อันนี้ไม่ตายไหม
แต่มันอยู่ที่ผมยาวจะยอมให้หัวโปกจกตาหรือเปล่า เพราะหัวโปกชอบหลอก
กรีดออกมาค่ะใครอยากกรีดกรีดออกมาค่ะ จบข่าวนะคะลูกสาวกูทั้งนั้นค่ะไม่มีนะคะวันแมนนะคะ
ไม่ต้องหึงแล้ว
มีแต่วูแมนแล้วนะคะคุณวิทย์ไม่ต้องหึงนะจบนะ
แม่ไปได้เลย เพราะว่าหมดหน้าที่แม่แล้วนะ
แค่นี้
ใช่หมดแล้วแม่ไปได้เลย
กูขับรถมาตั้งชั่วโมงหนึ่ง
แม่พอแล้ว ทุกคนเขารอให้แม่ด่าแค่นั้นเองจบ
พอแล้ว แค่นี้
แล้วเข้าตรงนู้นน่ะ
ไม่ต้องอันนั้นเขาของเด็กๆนะเดี๋ยวแม่ก็ไปทางข้างหน้าเนาะไปข้างหน้าเนาะเออ
พรุ่งนี้กลัวชุดทับใส่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ และอันนี้คือถ้วยรางวัลนะคะ ซึ่งเราเนี่ยมาไกลจากกรุงเทพเป็นเกียรติคุณ และก็เทิดทูนกับ MadMPam นะคะ
ยังไม่ได้ปลุกเสกแน่นอน
ยังค่ะ
เอาปลุกแล้วเหรอ
ปลุกแล้วนะคะ
แล้วมันไม่ร้อนล่ะ
ของ MadMPam เองไงก็เลยแบบว่าไม่ร้อนค่ะ
อ๋อ